มื้อนี้สิพามาเฮ็ดซั่วไก่สูตรเหนือครับผม สูตรเชียงรายครับ เชฟจากเชียงรายเลยครับ ใส่สมุนไพรนะครับ นิดหน่อยครับ นิดนึงสมุนไพรครับผม นี่ครับ ไก่เป็นโตเลยครับ ไก่บ้านนะครับ นี่ครับ เนื้อจะได้พลอย พอเอาไก่ต้มเสร็จแล้ว เราก็มาฉีกเนื้อออกครับ ฉีกเป็นเส้นๆ ครับผม เป็นฝอยๆ จั่งซี้ครับ พอฉีกเสร็จแล้วก็ตำเครื่อง ตำเครื่องเสร็จแล้วก็เอาเครื่องกับไก่นะครับ มาคั่วใส่กันครับ นี่ครับ คั่วให้มันเข้ากัน พอเข้าแล้วก็ใส่น้ำซุปครับ น้ำซุปที่ต้มไก่เมื่อกี้นะครับผม พอได้แล้วน้ำเดือดแล้วเราก็ปรุงเครื่องปกติครับ น้ำปลา ผงชูรส ซีอิ๊ว บ่ซีอิ๊วครับ ซอส ซอสดำ น้ำตาลนิดหน่อย เกลือ ชูรส น้ำปลาปกติครับ พอเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่นี่ครับ ผักแพวครับ ขาดบ่ได้ครับ จะหอมผักแพวครับ ซั่วต้องใส่ผักแพว หอมๆ เลยครับ อย่างแซ่บเลยครับ เนี่ยครับ ผมก็มักกินนี่ครับ อาหารเหนือครับ นี่ครับ ซั่วไก่สูตรเหนือครับ เชฟจากเชียงรายมาเองครับผม อันนี้บ่ได้เฮ็ดเองนะครับเด้อ อันนี้เพื่อนเฮ็ดครับ จากเชียงรายนะครับ มาเด้อครับ เอาถ้วยมาใส่ครับผม